ในอนาคตเมื่ออำนาจของเผด็จการมันเสื่อมถอยลงซึ่งณวันนั้นพลเอกประยุทธ์อาจจะมีชีวิตอยู่อยู่ในยามบั้นปลายแล้วหรืออาจจะเสียชีวิตไปแล้วแต่พอกระบวนการทุกอย่างถูกเอานำนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ก่อกบฏต้องโทษประหารชีวิตสมมุติเนี่ยนะเนี่ยหลักฐานการถูกกล่าวหาโดยพลเอกประวิตรแล้วตัวเองพลเอกประยุทธ์ก็ยอมรับกลางสภาเนี่ยยิ้มแป้นเนี่ยจะถูกบันทึกแล้วก็ให้ลูกหลานเนี่ยของพลเอกประวิตรเนี่ยให้ใช้ในการพิทักษ์ปกป้องชื่อเสียงของตระกูลวงสุวรรณได้นะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องมีแต่คนในตระกูลจันโอชาเท่านั้นที่กระทำการปล้นประชาธิปไตยเพียงผู้เดียว ผมยังคิดอย่างนี้นะ หลายหลายคนก็มองเป็นอารมณ์ขำขันใช่ป่ะมองว่าเออคุณทางพลเอกประวิตรเนี่ยพูดโดยไม่คิดแต่อย่าลืมนะครับ คนที่เคยเป็นผบ.ทบ.มาก่อนเนี่ยนะครับผ่านโรงเรียนเสนาธิการทหารทั้งนั้นนะผมไม่เชื่อนะผมว่าภาพลักษณ์ที่ดูแล้วแบบตลกโปกฮาเนี่ยนะครับหรือไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เนี่ย ที่เราขำขันแล้วเรามักจะไปแซวพลเอกประวิตรเนี่ย ผมเราผมชวนคิดนะ พลเอกประวิตรเนี่ยจงใจทำภาพลักษณ์ให้ตัวเองเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถูกปะ เอะอะก็ตอบไม่รู้ก็นักข่าวก็จะได้ไม่ต้องมาถามซะเลยถูกไหมแล้วท่าทีก็เป็นอย่างนั้นอะใช่ไหมใช่ไหมประชาชนก็ไม่ได้คาดหวัง คำตอบอะไรที่มากกว่านั้นอยู่แล้วอยู่แล้วถูกไหม ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ไอ้เนี่ยหลายคนบอกพูดโดยไม่คิดพูดโดยไม่ใช่ฉุกคิดผมว่าไม่ใช่นี่คือสิ่งที่พลเอกประวิตรเตรียมเอาไว้เลยครับและเนี่ยมันเป็น digital footprint ที่ถูกบันทึกเอาไว้กลางสภาใช่ไหมแล้วพลเอกประยุทธ์หนึ่งนอกจากไม่ได้ใช้สิทธิพาดพิงในการชี้แจงแล้วนะยังยิ้มแป้นยกมือยอมรับอีกนะว่าเป็นผู้กระทำการรัฐประหารแต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นหมายความว่าในอนาคต เมื่ออำนาจของเผด็จการมันเสื่อมถอยลงนะครับแล้ว การยอมรับในระบอบประชาธิปไตยของประชาชนเนี่ยยอมรับกันมากขึ้นเห็นความสำคัญมันมากขึ้นแล้วการทำรัฐประหารของคสชเนี่ยถูกนำเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมเมื่อไหร่แล้วกระบวนการยุติธรรมศาลและผู้พิพากษา เป็นที่ยอมรับนับถือของประชาชนได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้ผมไม่ต้องพูดแล้วกันว่า ผู้พิพากษาจำนวนไม่น้อยเนี่ยถูกประชาชนวิพากษ์วิจารณ์จน องค์กรที่เคยเป็นที่พึ่งเป็นเสาหลัก ค้ำยันประเทศได้วันนี้มันเป็นเสาที่คลอนแคลนแล้วก็ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์และวันนี้ ศาลก็ยังใช้กฎหมายที่ตัวเองถือเนี่ยในการปกป้องตัวเองซึ่งจริงแล้วมันไม่ถูกต้องหรอกภาพลักษณ์ที่ดีต่างหากความตรงไปตรงมานะที่จะพิทักษ์องค์กรตุลาการได้ไม่ใช่การถืออำนาจบัตรใหญ่ตามกฎหมายแล้วก็ไปไล่จับคนที่วิพากษ์วิจารณ์ถูกปะ แต่ผมว่าณสักวันหนึ่งผมได้คุยกับผู้พิพากษารุ่นเยาว์ผมว่าสักวันหนึ่งเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ย องค์กรตุลาการจะถูกฟื้นฟูกลับมาให้เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยได้อีกครั้งหนึ่งและเมื่อนั้นการทำรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์และพวกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเมื่อไหร่ซึ่งณวันนั้นพลเอกประยุทธ์อาจจะมีชีวิตอยู่อยู่ในยามบั้นปลายแล้วหรืออาจจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ พอกระบวนการทุกอย่างถูกเอานำนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ก่อกบฏต้องโทษประหารชีวิตสมมุติเนี่ยนะ เนี่ยหลักฐานนี่จะเป็นเป็นหลักฐานเนี่ยที่การถูกกล่าวหาโดยพลเอกประวิตรแล้วตัวเองพลเอกประยุทธ์ก็ยอมรับกลางสภาเนี่ยยิ้มแป้นเนี่ย จะถูกบันทึกแล้วก็ให้ลูกหลานเนี่ยของพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับนะให้ใช้ในการพิทักษ์ปกป้องชื่อเสียงของตระกูลวงสุวรรณได้นะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องมีแต่คนในตระกูลจันโอชาเท่านั้นที่กระทำการ ปล้นประชาธิปไตยเพียงผู้เดียวและนี่ยังไม่นับของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาด้วยนะก็รอดไปด้วยนะเพราะคำพูดของพลเอกประวิตรก็บอกว่า พลเอกพลเอกอนุพงษ์ก็ไม่เกี่ยวนี่ก็ยอมรับเลยมันมันสะท้อนว่าถ้าผมจะเตือนทางพลเอกประยุทธ์ด้วยความจริงใจจริงนะ บอกท่านรู้หรือเปล่าว่าท่านน่ะทำอะไรลงไป แต่ผมเชื่อด้วยนะลึกๆนะพลเอกประยุทธ์ก็รู้อะถ้าเราดูภาษากายสิใช่ไหม คือการยิ้มกว้างๆอย่างนั้นน่ะของพลเอกประยุทธ์คืออะไรอะ ยิ้มแบบ เสียไม่ได้อะยิ้มแบบเจือนๆนึกภาพป่ะแล้วก็ยกมือคืออะไรอะเหมือนยกมือแก้เขินน่ะ ลองไปปรึกษาทางผู้ที่เชี่ยวชาญภาษากายแต่ผมลองปรึกษาดูนะมันเหมือนกับว่าในใจพลเอกประยุทธ์คือเฮ้ยพูดอะไรวันเนี้ย ถูกป่ะแต่เฮ้ยฉันต้องทำหน้าอึ้งไม่ได้ทำไงอ่ะ งั้นปฏิกิริยาคือ counter action คือฉันต้องยิ้มแบบเสแสร้งขึ้นมาแล้วก็พอยิ้มเสแสร้งมันยังไม่สามารถกลบเกลื่อนความกังวลกระวายเพราะมือไม้มันไม่เป็นสุขทำไงใช้การยกมือแล้วกันถูกไหมผมว่า เนี่ยคือร่องรอยของการเอาตัวรอดของพลเอกประวิตรนะ คุณรู้จักคำว่าความมืดบอดแห่งเผด็จการไหม คือเขาเรียกว่า dictator's blindness คือเรารู้สึกไหมเราว่า พลเอกประยุทธ์เขารับรู้ความจริงความจริงในโลกใบนี้มันมีสองชุดนะความจริงที่ เราเลือกที่จะรับ ความจริงที่เราชอบแล้วก็เลือกที่เราเราเรารับฟังใช่ป่ะแล้วความจริงชุดหนึ่งคือความจริงที่เรายังไม่รู้แต่คนอื่นรู้ถูกป่ะตอนนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ในช่วงที่อยู่ในสถานการณ์ที่รายล้อมไปด้วยคนที่ให้ความจริงเฉพาะที่พลเอกประยุทธ์อยากฟังแต่ความจริงที่พลเอกประยุทธ์ไม่อยากฟังฟังแล้วจะเป็นภัยกับคนเล่าอ่ะ คือต้องคุณดูท่าทีพลเอกประยุทธ์เนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นเล่าข้อเท็จจริงหลายๆอย่างที่มัน เป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ต้องปรับปรุงตัวเนี่ยหรือเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กับของประชาชนต่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณคิดว่าพลเอกประยุทธ์จะยังไงผมว่าผมเดาด้วยท่าทีของพลเอกประยุทธ์คงต้องโวยวายคงต้องเพ่งโทษคนที่เอามาเล่าอย่างนั้นถูกปะเผลอๆไอ้คนที่มาเล่าเนี่ยอาจจะถูกย้ายหรือถูกลงโทษทางวินัยหรือถูกเกลียดหรืออะไรสักอย่างนึงหรือไม่มีความก้าวหน้าในอาชีพราชการถูกปะถ้าคุณเป็นคนคนนั้นคุณเป็นผู้บังคับบัญชาคนนั้นต่อให้คุณรู้ความจริงคุณต้องเอาความจริงสกัดความจริงที่พลเอกประยุทธ์ไม่อยากฟังออกให้เหลือแต่ความจริงที่พลเอกประยุทธ์อยากฟังแล้วก็เล่าประเคนทุกวี่ทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวี่ทุกวันพลเอกประยุทธ์ก็หลงคิดไปเองว่าสิ่งที่แกทำอ่ะ มันถูกต้องแล้วมีแฟนคลับจำนวนมากผมเชื่อผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาเชื่อว่าตัวเองทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่เขามีคนรักเขามากมายคนที่ไม่รักเขาคือกลุ่มคนที่ถูกปั่นขึ้นมาท่อน้ำเลี้ยงจิตใจที่ทำให้เขาอยู่รอดได้ผมเชื่อจริงๆนะว่าพลเอกประยุทธ์คิดว่าเขากำลังทำในสิ่งที่ ดีอยู่นะและไอ้ความดีที่หลงตัวเองแบบนี้ มันทำให้บ้านเมืองมันแย่ไงเพราะว่าอย่าลืมบ้านเมืองไม่ใช่ของพลเอกประยุทธ์และพวกถูกป่ะไม่ใช่ บ้านเมืองไม่ได้เป็นของพลเอกประยุทธ์แล้วก็เครือข่ายอุปถัมภ์ของพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่คนเหล่านั้น คิดว่าอะไรดีซึ่งส่วนใหญ่ก็คิดเพื่อดีกับตัวเองแหละคุณไม่ได้คิดถึงคนอื่นแหละการที่คุณคิดว่าดีสำหรับคนอื่นเนี่ย คุณต้องถามคนอื่น ว่าเขาดีจริงไหมใช่ป่ะไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าดีสุดท้ายไอ้ดีสำหรับคนอื่นคือดีสำหรับตัวคุณเองทั้งนั้นแหละ แล้วสุดท้ายบ้านเมืองมันเลยกลายเป็นมีนโยบายที่เอื้อเฉพาะคนในเครือข่ายอุปถัมภ์ไง แล้วประชาชนก็คิดว่าอะไรก็เลยรับ เศษงบประมาณเศษเหลือข้างเคียงแจกนู่นแจกนี่แจกนู่นแจกนี่ถูกป่ะ แล้วสุดท้ายแล้วบ้านเมืองมันให้ความหวังกับทุกคนให้โอกาสกับทุกคนในการตั้งตัวได้ไหม ให้โอกาสทางเศรษฐกิจที่ทำให้ทุกคนสามารถสะสมเงินออมสะสมความมั่งคั่งเห็นโอกาสในการที่จะทำให้ตัวเองและครอบครัวคนที่เรารักมันมี พื้นฐานครอบครัวหรือว่าสถานะทางสังคมความมั่งคั่งเงินในกระเป๋าดีขึ้นมาไหมคำตอบคือ แปดเก้า ปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรดีขึ้นเลยถูกปะ คนกลุ่มหนึ่งก็รวยเอารวยเอาถูกปะมันคำพูดที่ เราชอบพูดกันว่าโอ๊ยคนรวยทำยังไงมันก็รวยนอนเฉยๆก็รวยคนจนดิ้นยังไงก็จน คนจนฟุกฟุกหนึ่งคนหนึ่งในล้านหนึ่งในสิบล้านที่ดิ้นแล้วรวยก็เอามาทำประชาสัมพันธ์หน่อยเพื่อหลอกให้คนจนคนยาก ยังยอมอยู่ภายใต้อานัตของระบบงี่เง่าแบบนี้ต่อไปอ่ะ มันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่คุณสังเกตไหมล่ะเวลาใครถูกหวยหลายล้านหน่อยมันมีสักกี่รายอ่ะแต่ก็เอามาประโคมข่าวหน้าหนึ่งเพื่อทำให้คนยังมีความหวังในการซื้อลอตเตอรี่ต่อไปถูกป่ะ เนี่ยคือรัฐบาลชุดนี้ก็ทำแบบเนี้ยมันเลยทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจไงเพราะเขารับรู้แต่ข่าวดีที่ผู้ผู้ใต้บัญชาเลือกสรรมาให้เขาแล้วแล้วก็ ขังตัวเองอยู่ใน โลกที่อุปโลกขึ้นมาอืม